พระธรรมเทศนา ของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ สิริจันโดจันทร์ วัดบรมนิวาส กรุงเทพมหานคร กัณฑ์ที่สี่ วิชาจรณะสัมปันโน ในวาระนี้ จักได้แสดงในวิชาจรณะสัมปันโน ต่อไป วิชาจรณะสัมปันโนนี้ เป็นพระคุณสมบัติของพระองค์ อันสำคัญส่วนหนึ่ง ควรที่พุทธบริษัท จะพึงมนสิการกำหนดไว้ เพื่อรู้ว่าจักถึงพระคุณนามนั้นอย่างไร ในวิชาญาณของพระองค์นั้น คือ บุพเพนิวาสานุสติญาณหนึ่ง จุตูปปาตญาณหนึ่ง อาสวัคขยญาณหนึ่ง ปรจิตตวิชาญาณหนึ่ง ทิพจักขุญาณ หนึ่ง ทิพโสตญาณ หนึ่ง อิทธิฤทธิวิชาญาณหนึ่ง วิปัสสนาญาณ หนึ่ง เพราะพระองค์ทรงคุณสมบัติเช่นนี้ จึงได้ทรงพระคุณนามว่า วิชาจรณะสัมปันโน พระคุณนามนี้ไม่มีผู้ใด ตั้งแต่งถวาย แม้เทพยดาหรืออินพรหมผู้หนึ่งผู้ใด ก็มิได้แต่งตั้งถวาย เป็นเนมิตกนาม คือพระวิชาคุณของพระองค์นั้นเป็นขึ้นเอง เป็นนิมิตเครื่องหมายให้ประชุมชน ร้องเรียกพระองค์เช่นนั้น จึงชื่อว่าเนมิตกนาม ทรงรู้แจ้งในบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติหนหลังตั้งแต่ชาติหนึ่ง สองชาติ สามชาติ ร้อยชาติ พันชาติ จนสังวัตกัปและวิวัตกัป พระองค์ได้เป็นอะไรมาบ้าง และได้รับสุขทุกข์อย่างไร ได้ทำสิ่งอันใดที่ทรงทราบ ได้ทำสิ่งอันใดก็ทรงทราบทั้งสิ้น ส่วนพวกเราที่จะถึงพระคุณของพระองค์นั้น ก็ต้องระลึกได้เพียงชาติปัจจุบันเท่านั้น เพราะฌานยังอ่อน ที่จะระลึกดังเช่นพระองค์นั้นไม่ได้ ก็ต้องระลึกแต่เพียงว่า ตั้งแต่วันนี้ถอยกลับไปจนถึงวานนี้ และวันต่อๆไปจนถึงปีกลายนี้ ก่อนก่อนนี้ขึ้นไปว่า เราได้มีคุณความดีอะไรขึ้นบ้าง ทำอย่างนั้นได้รับสุขอย่างไร ทำอย่างนี้ได้รับทุกข์อย่างไร ในวันนี้ ได้มีคุณความดีอย่างไร เมื่อระลึกอยู่เช่นนี้ก็พอจะถึงพระคุณได้ชั้นหนึ่ง ไม่ต้องไประลึกถึงชาติอื่น ส่วนจุตูปปาตญาณนั้น คือรู้จุติ และปฏิสนธิแห่งตนและผู้อื่น คือกรรมที่ได้ทำไว้อย่างไร จะต้องสู่จุติปฏิสนธิอย่างนั้น เมื่อมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติกามมิจฉาจาร กล่าวมุสาเสพสุราเป็นต้น ก็เป็นด้วยความโลภบ้าง ความโกรธบ้าง ความหลงบ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นทางหลั่งไหลมาแห่งผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปาทาน ชาติ ภพ อยู่ดังนี้ ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเว้นจากเวรห้าเหล่านี้เสีย ก็มีแต่ความสุขกายสุขใจได้ เมื่อรู้ของตนดังนี้ ก็รู้ของผู้อื่นได้เหมือนกัน ส่วนปรจิตตวิชานั้นก็เป็นคุณสมบัติอันสำคัญส่วนหนึ่ง คือรู้วาระน้ำจิตของผู้อื่น ส่วนพระองค์รู้ลึกซึ้ง ใครจะคิดจะตรองอะไร อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ อาจจักเพ่งเห็นได้ ส่วนพวกเรา ควรจะน้อมมาใช้ตามความสามารถ เช่น กับเรา จะมีเจ้ามีนาย ก็ต้องรู้จักอัธยาศัยของเจ้านาย เมื่อเรามีบ่าว ก็ต้องรู้จักน้ำใจของบ่าว เช่นกับนาย ก็ต้องรู้จักใจบ่าว บ่าวก็ต้องรู้จักใจนาย หรืออาจารย์ ก็ต้องรู้จักใจศิษย์ ศิษย์ก็ต้องรู้จักใจอาจารย์ เพื่อได้ประพฤติผ่อนผันให้ถูกใจกันและกัน ไม่เช่นนั้นก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ดังนี้เป็นคุณเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่ง ส่วนทิพจักษุที่เห็นอะไรได้ไกลๆ หรือทิพโสตะ ที่ได้ยินอะไรได้ไกลๆ หรืออิทธิฤทธิ์ นั้น เรายังเป็นผู้มีฌานอ่อน ก็เป็นไปได้ยาก เพราะเช่นนั้นก็ไม่ควรคิด และวิปัสสนาญาณเป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรจะตรวจตรอง ส่วนอาสวัคขยญาณนั้น คือความหมดไป สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส คำว่าสิ้นไป แห่งกิเลสนั้น ไม่ใช่ว่าหมดไปไหน ยังอยู่ แต่หมดไปด้วยความไม่ทำ เช่นกับเราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดกามมิจฉาจาร ไม่กล่าวมุสา ไม่เสพสุรา เช่นนี้ ก็เรียกว่าสิ้นกิเลสไปชั้นหนึ่ง การฆ่าสัตว์ได้ ลักทรัพย์ได้นั้นเป็นอาการของมีอยู่ คำที่ว่าสิ้นไปนั้นสิ้นไปด้วยไม่ทำ ดังนี้ เป็นกิเลสอย่างหยาบ ส่วนกิเลสอย่างกลางนั้น คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ และวิกิจิจฉานี้ ถ้าเจริญสมาธิให้แก่เข้า กิเลสเหล่านี้ก็ดับ ทนอยู่ไม่ได้ เพราะกำลังน้อย แต่ไม่หมดไปไหน ยังมีอยู่ ส่วนกิเลสอย่างละเอียดซึ่งเป็นตัวอนุสัย นอนเนื่องอยู่ในสันดานนั้น ถ้าวิปัสสนาญาณแก่หนักเข้าก็ดับไปอีก เมื่อรู้ความสิ้นไปแห่งอาสวะเช่นนี้ วัฏฏะ จึงหยุดหมุน ได้แสดงในบทวิชชาจรณะสัมปันโน พอได้ใจความแต่เพียงนี้แล้ว ต่อไปจึงจะแสดงให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อพุทธบริษัท เมื่อพุทธบริษัทได้ฟังแล้ว จงมนสิการ ตรวจตรองในพระคุณนี้ แล้วปฏิบัติตาม ก็จะมีแต่คุณวุฒิ ก็จะมีแต่ความวุฒิเจริญในศาสนธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยนัยยะ ดังวิสัชนามา ด้วยประการฉนี้